มาจับตาดูผลโหวตบ่ายนี้ของพรรคประชาชนกันนะคะ แต่อีแค่การโหวตแค่นี้ยังไม่มีปัญญาที่จะตัดสินใจเองเลย แล้วจะเอาปัญญาที่ไหนมาบริหารประเทศ แค่ผลการโหวตยังต้องรอสมาชิกมาออกปากออกเสียง ไม่สามารถตัดสินใจเองได้เลย พรรคแบบนี้เหรอคะ จะมาเป็นพรรคที่บริหารประเทศแทนประชาชน กับคำถามที่สองนะคะ ที่จะต้องย้อนกลับไปในขณะที่พรรคประชาชนเที่ยวชี้หน้าด่าคนอื่นว่าจะต้องโปร่งใส แต่ผลการโหวตนี้กลับปิดประตูเงียบ ปิดประตูไม่ไลฟ์สดเพื่อที่จะให้เห็นความโปร่งใสของสิ่งที่พรรคประชาชนตรีหน้าด่าคนอื่นเขาเสมอมา แต่ตัวเองก็ปิดประตูเงียบกริบ แบบนี้เหรอคะ เรียกว่าความโปร่งใสอะไรคือประชาธิปไตยที่พรรคส้มนั้นโหนกันไปโหนกันมา นี่คือสิ่งที่ประชาชนอยากถาม และก็เตรียมคำถามนี้ย้อนกลับไปหาพรรคประชาชน น่าอายไหมล่ะคะ กับการที่โฆษกพรรคอย่างคุณไอติมออกมาทำท่านะคะ ทำท่าทำทางท้าพรรคเพื่อไทย ยุบพรรคสิ ยุบพรรคเลย เก่งจริง ยุบเลย ถามแบบนี้ค่ะ พรรคประชาชนพร้อมแล้วจริงหรือที่จะให้พรรคเพื่อไทยยุบสภา พร้อมแล้วจริงหรือกับการลงสนามแข่งเลือกตั้งในครั้งนี้ มีปัญญาแล้วจริงๆหรอกับการที่จะรวมเสียงฝั่งรัฐบาล อย่าอ้างเสียงสวครบแล้วเหมือนครั้งที่แล้วแล้วกลายเป็นพ่อว่าวอีกนะคะ